ก็เป็นกลุ่มนี้ละ
มื้อนี้ก็สายสองของเฮาอีกมาอีกแล้วเนาะจ้า
กลุ่ม คุณรู้ดอก
มันหมานเด้อ
เนี่ยมันอ่อน
ไปกันเลยจ้า อืม สวยค่ะดอกนี่ จุ่มนี่เนาะ สองตูมเนาะ งามเลย นี่จ้า ว้าวจ้าว้าวแล้ว ดอกไม่สวยแต่ได้เก็บขา สองดอกเลยเนาะหนึ่งดอกมัน เห็ดตะไคร้จ้า อ๋อ เห็ดไข่จ้าพี่น้องจ้า งาม เรื่องลูกขาวนั่นจ้ะ ดูมันกัน ว้าว เห็ดไข่จ้ะพี่น้องจ๋ามาเบิ่งนี่ ว้าว สองดอกเลย สวยเลยว่ะ ดอกนี้ก่อน วางไว้ก่อน นี่ นี่ละจ้าสองดอก อุ่น ไข่สวยๆจ้ะ อยู่กับหัวปวกปวกหัวสันเนาะ นี่จ้า สวย ดอกแข็งดีดีจ้าพี่น้องจ้า เฮ็ดข้าวกล้องข้าวสารเนาะจ้า บ้านน้องอื่นเฮ็ดข้าวกล้องข้าวสารแต่ว่าทางอื่นบ่ฮู้ว่าเอิ้นจังไดเนาะ บอกกันแหน่เด้อ เก็บเห็ด เห็ดไข่ เห็ดเดือนจ้า อู้ดอกแตกแต่ดอกสวยมากเลย
ไม่เห็นหน้าเห็นหนวดกันจะเที่ยว
งามเลยจ้ะดอกนี้ เห็ดไข่ขาวเนาะ ไข่เขียว มีสองอัน มีลูกน้ำ ใช่ไหม เดี๋ยวนะ
บอกหันจะเทีย
นี่ละพี่น้องจ้าผักหยก
บ่อยก็หันได้บ่เลย
มานี่
อันนี้เหรอ
นั่งกินผักหยก <laughs> มันหมานสุกคนเลยว่ะ
ไปละมาได้กินสม
คุณ หลายคน
ลืมหมองตักหมกนุ่มดองมา
มาเด้อพี่น้อง กินส้ม
ตามา
มาจ้าพี่น้องจ๋า
จำมองไหนดอกจำไม่ได้ดิ
คุณ
เย็บ
สายส่องของเราจ้าหมานกันทุกคน ที่ดอกนึงจ้ะ สองดอกสวยๆเลย อืมหน้าแตกหมดเนาะ อีกดอกนึงจ้ะ อืม พี่น้องจ้าอย่างงามเลยจ้า ตะมุตะมิ นี่อะไรเนี่ย นี่ งานกันทุกคนอยู่ เต็มตา อ้าวเต็มตาเลยว่ะหมานกันทุกคนเนาะ เฮ้ยหมานหมานหมานคือเก่าละจ้ามื้อนี้
พี่น้อง
หมานหมาน มันจะจบทริปได้ยังได้เนาะเมืองปุ่นมันจะกระตางามๆปุ่นจบบ่ได้ดอกจ้าหมานหมานกลับบ้านแล้วจ้า คลิปนี้เดือนก็จบคลิปซ้ำนี้เนาะจ้าสวัสดีจ้า งามๆทุกกระตาเลยเนาะ